ศึกที่แฟนๆสนุกเกอร์ตั้งตารอคอย และแล้ววันนี้เขาก็โคจรมาพบกัน ระหว่างนักสนุกเกอร์อันดับหนึ่งของโลก จัดทรัมป์พบกับแชมป์โลกคนล่าสุด ไคเรน วิลสัน ทั้งสองผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ และต้องมาห้ำหั่นกันในรายการ Northen Ireland Open สองพันยี่สิบสี่ ใน section แรก แม้จะดูเป็นการต่อสู้ที่สูสี แต่แชมป์โลกอย่างไคเรนวิลสัน ก็เป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่า ขึ้นนำจัดทรัมป์ไปด้วยสกอร์ สี่ ต่อ ศูนย์ เฟรม จนทำให้จัดทรัมป์กดดัน และเริ่มที่จะพลาด ไคเรนวิลสันจึงคว้าโอกาสนี้ ลงโทษด้วยการกดต่ออีก สาม เฟรมรวด จนทำให้สกอร์กลายมาเป็น เจ็ด ต่อ ศูนย์ เฟรม และในช่วงท้ายจัดทรัมป์ก็สามารถตีไข่แตกได้สำเร็จทำให้ใน section ที่ หนึ่ง จบลงไปด้วยสกอร์ เจ็ด ต่อ หนึ่ง เฟรม ต่อมาใน section ที่ สอง จัดทรัมป์เรียกความมั่นใจและไล่ตามมาเป็น เจ็ด ต่อ สอง เฟรม แต่แชมป์โลกอย่างไคเรนวิลสันก็ไม่ยอมให้ทิศทางของเกมเปลี่ยนไปง่ายๆ ในเฟรมต่อมาไคเรนวิลสันใช้รูปเกมเข้ามาทำลายจังหวะของจัดทรัมป์อย่างเต็มที่ และได้เฟรมนี้ไปในเฟรมที่ สิบเอ็ด ที่ใครเห็นก็บอกว่าจัดทรัมป์หลับแน่ แต่เขาก็ปล่อยหมัดเด็ด สวนกลับด้วยการแทง century break หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้มทำให้สกอร์ขยับมาเป็น แปด ต่อ สาม เฟรม แต่ก็ดูเหมือนจะสายเกินไปไคเรนวิลสันตอกปิดฝาโลงด้วยการทำ century break หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้ม ปิดแมตช์ไปด้วยสกอร์ เก้า ต่อ สาม เฟรม คว้าแชมป์ไปในรายการ Northen Ireland Open สองพันยี่สิบสี่ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับแมตช์นี้ ลองคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างสิครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกเกอร์มันๆแบบนี้ ที่นี่ที่เดียว หนึ่งสี่เจ็ด Boy